สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาชวนทำกุ้ยช่ายนะคะ แต่วันนี้เราจะใช้ผักเคลทำนะคะ กับ อันนี้เขาเรียกอะไรหอมญี่ปุ่นใช่ไหม ถ้าใครอยู่เนเธอร์แลนด์นะคะ ก็ไปซื้อได้เลยที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ บูโรโคกับพรายนะคะ เราก็จะใช้อยู่ที่สามร้อยบูโรโคสามร้อยกรัม แล้วก็พรายสองร้อยกรัมเนาะเขาจะแพ็คเป็นถุงๆแบบนี้ให้เลยนะคะ สะดวกมาก เดี๋ยวเราไปเริ่มเตรียมส่วนผสมกันก่อนนะคะ ก็จะมีกระเทียมสับนะคะ สับเลย เครื่องปรุงที่เราจะเอาไปผัดไส้ก็จะมีเบกกิ้งโซดานะคะ ครึ่งช้อนชา เราใช้ตัวนี้ หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะคะ เกลือป่นค่ะ ครึ่งช้อนชาเหมือนกัน ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวสูตรเราลงไว้ให้อีกทีใต้คลิปนะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ เครื่องปรุงก็จะมีเท่านี้ เราก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปผัดไส้กันค่ะ เอากระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ กระเทียมลงไปก่อนเลยค่ะ เจียวให้กระเทียมหอมนะคะ พอกลิ่นกระเทียมหอมขึ้นมาแล้วเราก็ทยอยใส่ผักเคลลงไปเลยค่ะ อันนี้เขาล้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องทยอยใส่ไม่ไม่งั้นเดี๋ยวมันล้น พอมันเริ่มยุบลงไปหน่อยนึงเราก็ทยอยใส่เข้าไปหน่อยพอเขาเริ่มยุบตัวลงไปหน่อยนึงแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ทีนี้มีที่เหลือแล้ว เราก็ใส่หอมญี่ปุ่นของเราลงไปเลยค่ะ ก็ใส่พรายลงไปเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าผักจะนิ่มค่ะ เราก็จะใช้ไฟกลางๆในการผัดนะ พอผักนิ่มแล้วก็พอแล้วค่ะ เท่านี้แหละเนาะ ไปเลย เดี๋ยวเราพักเอาไว้นอกเตานะคะ ให้ให้มันเย็นตัว ต่อไปเราไปทำแป้งกันค่ะ เดี๋ยวเรามาผสมแป้งกันค่ะ เตรียมกะละมังนะคะ ใบใหญ่นิดนึงนะ เราจะใช้แป้งสามตัวนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นแป้งมัน อันนี้เยอะสุด สองร้อยกรัม ตวงไปเลย ต่อมาเป็นแป้งข้าวเจ้า แปดสิบกรัมนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะ ยี่สิบกรัม จากนั้นก็คนแป้งสามตัวนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยนะคะ ทยอยใส่ลงไปนะ อุ๊ย ลืมลืม เดี๋ยวนี้มันจะ ต้องใช้ช้อน เราก็ทยอยใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ เจ็ดร้อยกรัมนะ คน ก็ให้แป้งละลายนะคะ ให้เช็คดูที่ก้นอ่างด้วยนะคะ ว่ามีแป้งเป็นก้อนๆหรือเปล่า ต้องละลายให้หมดนะ เดี๋ยวเราจะขอใส่พริกไทยลงไปสักครึ่งช้อนชานะคะ เพื่อดับกลิ่นของแป้งนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาผักที่เราผัดไว้เมื่อสักครู่นี้นะ พออุ่นๆแล้วแหละ เราก็เอามาเทลงไปเลยค่ะในแป้ง แล้วก็ คน ให้เข้ากันนะ เดี๋ยววันนี้จะทำสองแบบนะคะ จะนึ่ง แล้วก็ จะทอดเลย เสร็จแล้วค่ะ เตรียมนึ่งเลยค่ะ เตรียมนึ่งนะคะ เราก็จะตั้งน้ำให้เดือดก่อน จากนั้นเราก็หาพิมพ์ที่เรามีนะคะ จะเป็นวงกลมหรือสี่เหลี่ยมก็ได้ ทาน้ำมันนิดนึง เสร็จแล้วเราก็ตักลงพิมพ์เลยค่ะ ก่อนตักเราก็ต้องคนก่อนนะ เพราะว่าแป้งมันจะลงไปนอนที่ก้นน่ะ คนก่อนนะคะ เราก็จะให้หนาประมาณ เซนหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ น้ำเดือดแล้วค่ะ โอ้โหดูสิ เดือดแรงเกินไปเดี๋ยวก่อน เราก็เอาลงนึ่งเลยค่ะ เราก็ปรับไฟให้อยู่ที่ ที่น้ำเดือดพอดีพอดีนะ แล้วก็จับเวลานะคะ ยี่สิบ นาที ระหว่างรออันที่นึ่งสุกนะ เราก็จะมาทอดกัน เอากระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลย พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เราก็ตักแป้งลงไปเลยค่ะ ประมาณ ห้า นาที แล้วแต่ไฟนะคะ ถ้าใครไฟแรงก็อาจจะไม่ถึง ห้า นาทีก็ได้ให้ดูด้วยนะ เดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อนนะ เดี๋ยวดูซิ กรอบหรือยัง หมุน นะ ใช้ความสามารถ พิเศษนิดนึง เห็นไหมทุกคน สีมันน่ากินมาก พอเรากลับด้านแล้วนะคะ เราก็จะ ประมาณสัก สองสาม นาทีเนาะ ให้ผักสีสวย สองนาทีผ่านไป กลิ่น กลิ่นเริ่ม กลิ่นไหม้เริ่มออกค่ะ ด้านหน้ามันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะ จัดทรง เราจะเอาเป็นทรงไหนดีอะแบบนี้ไหม เห็นไหม แบบนี้นะ ใส่จานค่ะ นี่ เดี๋ยวเราก็ลงรอบต่อไป เติมน้ำมันเข้าไปหน่อยนะคะ รอบที่สองเราไม่ต้องใช้ไฟแรงเท่าเดิมนะคะ ให้ลดไฟลงนิดนึง เพราะว่า มันมีความร้อนของกระทะอยู่แล้วนะ มันจะไหม้ได้ เห็นไหม น้ำมันนี่แบบ ร้อนเร็วมาก ลงรอบที่สองนะคะ ก็คนก่อนนะ โอเค ใครชอบสีประมาณไหนก็ กะเอานะคะ อ๋อ อันที่หนึ่งสุกแล้วจ้า อันนี้สุกแล้ว อืมมันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวยกออกจากเตาก่อนนะคะ นี่ค่ะ สุกเรียบร้อย เดี๋ยวเราปล่อยให้เย็นก่อนนะคะ ถึงจะแกะออกจากพิมพ์ไม่งั้นเดี๋ยวเละ มาดูอันนี้ของเรากันต่อ อันนี้ของเราก็ได้พอดีแล้ว เดี๋ยวพับก่อน ไปหน่อย ไม่เอาง่าย ใช่ไหม เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วแบบที่เราทอดเลยไม่ได้นึ่ง เดี๋ยวเรากลับมาดูส่วนที่เรานึ่งไว้กันดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็เย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะแกะออกจากพิมพ์เลย ค่อยๆแงะออกมานะคะ แล้วเราก็จะเอามาลงทอดนะคะ ใช้กระทะใบเดิมนี่แหละ พอน้ำมันร้อนเราก็เอาลงเลยนะคะ แล้วก็จับเวลาเลยค่ะ ห้านาที แต่ว่าต้องคอยดูด้วยนะคะ เพราะว่าเตาแต่ละบ้านไม่เท่ากันนะ ครบเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสีกันนะ ว่าได้หรือยัง เดี๋ยวมากลับดูนะ นะ โอเค โอเคเลย อ่า ด้านนี้ก็จะสักสามนาทีก็พอนะคะ สองนาที สามนาทีก็พอ เดี๋ยวขอกลับดูก่อนนะคะ ยังไม่ถึงสามนาทีหรอก โอ้โห พอดีกว่าเนาะ สองนาทีเองเนี่ย ปิดไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่ เขียงกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมกุ้ยช่ายที่ใช้ผักเคลแล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นแทนนะคะ เออฝั่งนี้ก็จะเป็นที่เรานึ่งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาทอดทีหลัง ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นอันที่เราทอดเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วถ้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวเรามาบอกกันอีกเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ